จริงๆไหมนิกกี้บอกว่าต้นคลิปมันบอกมาว่าพี่โหน่งที่อยู่ได้ที่เวิร์กพอยต์ตอนนี้เพราะมันนะ
ผมฝากให้
หกฉากครับจาน
ฉากผมฝากให้
นิกกี้เพราะว่ารายการผมก็หายไปหลายรายการ
ครับ
ผมอยากได้อีกสักรายการอะไรเงี้ยผมก็เลยไปคุยกับพี่นิกกี้ครับพี่นิกกี้ลองคุยกับคุณปัญญาให้หน่อยเออว่าหกฉากครับจานเนี่ยพาผมเข้าไปเล่นหน่อยได้ไหม
มันเหมือนมันกระดากตัว
สุดท้ายก็พี่นิกกี้ก็ไปฝากผมแล้วผมก็ได้เข้าไปเล่นหกฉากครับจาน
ขอโทษนะถ้าแบบหกฉากเนี่ยพี่ชอบใครที่สุด
ชอบใครก็ชอบทุกคนอ่ะ
สมมติแบบว่าสเปคอะน้องก้อยพลอยมนพลอย
สเปคพี่
ถ้าเป็นหนุ่มๆมาพี่จีบแบบนี้อ่า
คือแบบว่าที่ชอบแบบสเปคเลยนะ
อ่า
น้องก้อย
เหรอ
โอ้ยตัวลอยเลยล่ะ
ตัดทิ้ง ไอ้พวกที่นี่ตัดออนแล้วเนี่ย สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้นะครับผมจะแกล้งพี่โหน่งถ้าโหน่งมาแววโหน่งสายยืนโหน่งชาชาชาหรือว่าโหน่งหกฉากหน่อยตอนนี้เป็นโหน่งหกฉากนะเพราะว่าพี่ฝากเขาเล่นหกฉากประจานตอนแรกครูในหกฉากเนี่ยก็จะมีครูเป็นสีครูเป็นสีเนี่ยฝากพี่ก็มาแต่พอพี่มาเนี่ยก็เริ่มมีบารมีแล้วใช่ไหมพี่ก็เลยตอนนี้ก็จะมีพี่ลิงพี่ลิงเป็นครูแล้วก็พี่นายล่าสุดเนี่ยพี่โหน่งมาเล่นเป็นครูหาแล้วเออในหกฉากครับจาน
นี่ลูกแพรนี่ครูจะบอกอะไรให้นะ เขาแค่แฟนเขาไม่ใช่พ่อใช่แม่เราไปแคร์อะไรเขาเล่า
เดี๋ยววันนี้แกล้งพี่โหน่งดีกว่าลองมาร้านบะหมี่โหน่งแล้วสั่งอาหารอย่างอื่นมานั่งกินที่ร้านเขาโดยที่เอาทีมงานมาเยอะๆแล้วก็ลองสั่งมันโถแค่ลูกเดียวดูซิว่าพี่โหน่งเขาจะตบผมไหมอ่ะอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ว่าโคบอยคัทไปไหนอีกแล้วโคบอยคัท
เออช่วงนี้เขาไม่ค่อยว่างอะพี่
เขาตีกอล์ฟทุกวันเลยเว้ยช่วงนี้
ก็ปงแปงปิงปังทุกวันอ่ะ
พี่ว่ามีเด็กเว้ยเพราะว่าล่าสุดที่พี่ไปตีกอล์ฟกับเขาอะเออแล้วก็เขาก็ไปคุยกับอีกคนนึงเพราะอีกคนนึงเขาจะพาเด็กมาแล้วพี่ได้ยินเขาพูดว่าเออแต่ผมพามาไม่ได้นะพี่เพราะไอ้นิกกี้มันอยู่เอออะไรเงี้ยแต่กูว่าเขาว่ามีเด็กเออแต่เขาไม่บอกกูเลยเดี๋ยวนี้เอางี้ครับงั้นเดี๋ยวเรา FaceTime หาโกบอยคัทดีกว่า
ฮัลโหลนิกกี้
ทำไรอยู่โกบอย
วันนี้โกขับมอไซค์อยู่
มอไซค์อะไรทำไมมันโยกเยกมีหลังคาฮะอะไรรู้นะเอาดีๆแน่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 ขี่ช้างกับใคร
กูขี่ช้าง
กับใครขี่ช้างกับใครฮะคุณขี่ช้างกับใคร
เสือกรู้ดีมึงอะรู้เยอะไม่ต้องรู้เยอะ
ขี่ช้างกับใครแล้วทำแอคทำเป็นลูกผมผมก็ไม่มีจะลูกทำไม
ไม่รู้
ไหนดูข้างๆดิ
อ๋อนี่นี่นี่
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้จักคือนั่งนั่งมาแล้วก็นั่งคอยนั่งคู่ไม่ได้รู้จักเลยเอาคุยกับเขาดิ
สวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ
สวัสดีค่ะพี่นิกกี้
อ๋อหนูชื่อแนนเหรอลูก
ใช่แล้ว
อ๋อชื่อแนนหนูรู้จักพี่นิกกี้ด้วยเหรอ
น้อง แนน
รู้จักค่ะพี่นิกกี้
อ๋อเหรอ
ใช่คนดังเลยนะคนนี้
เฮ้ยเขา เอฟ ซี คุณ
นั่นไงโกบอยเอางี้เอางี้คุณอยู่อยุธยาใช่ไหม
อยุธยา
ผมอยู่นครนายกผมขอฝากซื้อกุ้งเผาหน่อยได้ไหมโกบอย
ได้
แล้วก็เอาขนมจีนก้ามปูร้านอยุธยามาด้วยร้านนี้ดังโกเออโกบอยแล้วก็ซื้อของเนี่ยอย่าลืมใช้ LINE MAN นะก็เนี่ยที่ผมบอกโกบอยอ่ะก็ตอนนี้ผมเห็นกระแสใน TikTok เอฟ ซี นี่บอกโกบอยด้วยบอก เอฟ ซี ด้วยกระแสใน TikTok เนี่ยกำลังมาเลยตอนนี้ใน TikTok เนี่ยเขาเนี่ยมีการแชร์สูตรเก็บโค้ดที่เขาบอกกันว่ายากแสนยากใน LINE MAN เนี่ย
เก็บโค้ด LINE MAN ลดได้ชัวร์ให้เหมือนกินฟรี
อยากกิน เค เอฟ ซี ตั้งแต่เมื่อคืนแต่ไม่อยากจ่ายเต็ม
หนูกดโค้ดตั้งแต่เช้ากดยากมากแต่เราจะสู้ต้องเอาให้ได้ทดลองมาแล้วบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่ใช้โค้ดได้จริงลดตั้งร้อยนึงอ่ะรู้สึกเหมือนเป็นผู้ชนะ
แต่มีวิธีทำได้จริงนะครับลดโหดมากถึงหนึ่งร้อยบาทครับถ้าสั่งหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเท่ากับได้กินฟรีเลยโกบอยและตอนนี้นะช่วงบ่ายแล้วนะครับมันเก็บโค้ดได้ตอนนี้เลยเอาจริงๆนะผมอยากรู้นะไอ้วลิตโค้ดนี้เนี่ยหลุดมาได้ไงวะ LINE MAN เขาไม่เอากำไรเหรอเขาโดนแฮกกันวะเนี่ยคนมาแชร์ใน TikTok เนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดโกบอยซื้อหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเท่ากับได้กินฟรีซื้อเกินหนึ่งร้อยเนี่ยก็ได้ลดหนึ่งร้อยบาทโอ้โหโคตรคุ้มเลยที่สำคัญนะโกบอยเขาบอกว่าโค้ดเนี่ยมีสิบจังหวัดตอนนี้ที่ใช้โค้ดนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอยุธยานะมีแพร่มีนครนายกนี่มีชัยภูมิมีสระแก้วอำนาจเจริญกำแพงเพชรเพชรบูรณ์สุรินทร์กาฬสินธุ์โกบอยรีบไปเก็บเลยนะโกบอยเพราะเขาบอกว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะไม่เท่ากันเวลาแจกเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันและผมเห็นโกอยู่อยุธยาใช่ไหมล่ะตอนนี้มันอยู่ในพื้นที่ไงโกลองเก็บโค้ดดูหน่อยดิผมอยากดูว่าเก็บได้จริงเปล่าฝากซื้อหน่อยนะโกย้ำอีกครั้งหนึ่งเอาร้านท่าหลวงเอากุ้งเผาโกบอยสองตัวเอาร้านท่าหลวงกุ้งเผาผมตัวหนึ่งนะพี่โหน่งตัวหนึ่งขนมจีนต้นกล้ามปูอยุธยานะโกบอยโอเคแล้วก็เดี๋ยวของขึ้นชื่อที่นครนายกเดี๋ยวผมสั่งให้สั่ง LINE MAN ได้ลูกพี่เดี๋ยวเขามาส่งโอเคโก
โอเคน้อง
เจอร้านพี่โหน่งนะครับ จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
อ่ามาลองดูนะครับวันนี้เพราะผมเห็นโค้ดใน TikTok มาไงอยากรู้ว่ามันใช้ได้จริงไหมเพราะว่าเขาบอกว่ามีบางพื้นที่บางจังหวัดสิบจังหวัดแล้วก็โกบอยอยู่อยุธยาพอดีนะครับก็ลองให้โกบอยเนี่ยลองกดโค้ดดูเผื่อได้ลดที่เขาบอกนะครับหนึ่งร้อยบาทเท่ากับส่งฟรีโอ้โคตรคุ้มเลยเกินหนึ่งร้อยก็ได้ลดหนึ่งร้อยบาทแล้วเดี๋ยวผมอยู่นครนายกเดี๋ยวก็สั่ง LINE MAN มาหน่อยของดีนครนายกก็อันนี้ไม่ใช่แล้วถ้าเกิดบะหมี่โหน่งไม่ใช่แล้วของดีนครนายกมันก็ต้องมีตอโต้งไก่ย่างอ่าตอโต้งไก่ย่างแล้วก็ส้มตำปลาร้าหน่อยนี่เดี๋ยวสั่งมาให้พี่โหน่งกินนะครับ เอฟ ซี ก็ลองไปดูนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพิสูจน์ให้ดูนะครับว่าส่วนลดหนึ่งร้อยบาทที่เขาบอกว่าสั่งหนึ่งร้อยบาทเหมือนได้กินฟรีเนี่ยใช้ได้จริงไหมอ่ะไปเดี๋ยวไปหาพี่โหน่งกันแล้วก็เดี๋ยวโกบอยมาหานะครับโอเคไป
งานเข้าแล้วครับคืองานเข้าไม่ว่านะคือกูไม่ได้เอาแว่นตามาด้วยคือโกบอยไม่ได้เอาแว่นตามาพิมพ์หน่อยเขาต้องการให้โกบอยสั่งกุ้งเผาร้านท่าหลวงบายอยุธยามีปะ
นี่ไง
สั่งให้มันสองตัว
สองตัวนะคะ
ทำไมสั่งแค่สองตัวโก
มันบอกว่าให้พี่โหน่งตัวหนึ่งแล้วให้มันตัวหนึ่ง
แล้วของโกครับ
ของโกมันบอกให้กินเสร็จได้เรียบร้อยแล้วก็ไปรอถ่ายงาน นี่คือจากดูก็โดนทำโทษอันที่สองนะครับมันให้โกบอยสั่งขนมจีนต้นก้ามปูนะครับร้านอโยธยาหนูลองพิมพ์นะอ่าสั่งชุดหนึ่ง
อ่ะโอเค
โอเคระหว่างนี้ก็โดนทำโทษนะฮะก็คือต้องสั่งแล้วก็รอรับของรับติดปุ๊บเดี๋ยวเราก็โกบอยขออนุญาตไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนัดหนูมาอีกที
ได้ค่ะ
โอเคนั่งรอรอมันมา
fifteen minutes later.
ขอบคุณครับพี่
มาส่งครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ทำโทษโดนทำโทษ
ผ้าปิดปาก
ผ้าปิดปากไอ้เหี้ยทั้งเมียกูรู้นะกูตายแน่เลยสัตว์นี่ครับกุ้งนะครับกุ้งเผาอยุธยาแล้วก็นี่คือขนมจีนต้นข้าวปูน้าน้อยครับสวัสดีครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังดูแล เอฟ ซี อยู่
น้าน้อยสวัสดีครับ
บอกแล้วผมมหาชนได้หมดทุกที่มาเลยพี่มาเลย
ต้องปล่อยเขาไอ้เหี้ย
อ่ามา
ไม่พอใจไงไม่พอใจ
มาเลยได้หมด
ผมขอเอาใส่จานก่อนนะ
ได้เลยโก
ไอ้เอาไปใส่จาน
เฮ้ยแป๊บนึงที่คุณอย่าไปเจอไปเจอสิเดี๋ยวพี่น้อยนั้น
ไม่เขาบอกคุณก๊อปปี้เมื่อกี้ผมได้ยินอยู่
วันนี้มาทำอะไรพี่
วันนี้นัดบอยมาแบบมาแกล้งพี่โหน่ง
นะ
มาแกล้งพี่โหน่งเพราะว่าผมมาหิวข้าว
อืม
หิวข้าวก็เลยมาหาเขาที่ร้านซาลาเปาชูศักดิ์อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่อยากกินบะหมี่แล้วเพราะว่าบะหมี่กินหลายครั้งแล้ว
แนะนำนะครับอย่ามากินนะมาที่นี่อย่ามากินบะหมี่
เบื่อ เออไม่ใช่คือ
ซื้อซาลาเปากินอย่างเดียวพอ
คือคือนั่นนี่ที่ที่ผอมเนี่ยก็คือกินบะหมี่เขานะกินซาลาเปาเขานะโตขี้ยับเลย
เหรอ
เออ
ซาลาเปาอะไรนะบะหมี่ดีท็อก
ก็คือแบบว่าบะหมี่เขาอะเดี๋ยวนี้ถ้ากูซื้อไปก็คือซื้อไปให้พี่โต้งเวลาแบบรถเสียอะไรเงี้ยก็เอา
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปผูกหน้ารถแล้วผูกรถอีกคันนึงแล้วก็ลากไป
ไอ้เหี้ยบะหมี่นะไม่ใช่สลิงชิบหาย
เออไม่ไม่อยาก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 หยอกพี่โหนง
หยอกแหละ
เลยนัดกูบอยมาหยอกพี่โหนงเพราะว่าวันนี้มาหาเขาให้กูบอยเนี่ยไลน์มาหาพี่โหนงว่าพี่โหนงเนี่ยอยู่ไหมเขาบอกว่าอยู่
น่ารักมากพี่โหน่งน่ารักมาก
ก็ก็เลยบอกว่า บอกพี่โหนงเดี๋ยวขอมาอุดหนุนเขาหน่อยแต่ว่าจริงๆวันนี้จะกวนตีนพี่โหนงด้วยกันนั่งคุยกันนะซื้อมันโถแค่ลูกเดียว แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็คือสั่งอาหารจากอยุธยามาเออสั่ง
<laughs> สั่งอะไรสั่ง LINE MAN มาแล้วกัน
LINE MAN มาแดกสั่ง LINE MAN มากินเพราะว่าอยากกินกุ้งเผา
เออ
อยากกินขนมจีนอะไรเงี้ยแล้วก็ชวนพี่โหน่งคุยเดี๋ยวมาดูหน้าพี่โหน่งว่า
เออ เออ
เขาจะเป็นยังไงเขาจะเป็นยังไงในเมื่อเรามาถ่าย ยูทูบ เขาฟรีด้วย
มานั่งกินโต๊ะเขาอะไรเรียบร้อยเลย
อ่าเอาโต๊ะเขามาวางหน้าร้านมาถ่ายเขาฟรีไม่ให้ค่าตัว
ไม่สั่งไม่สั่งก็อะไรอยู่วะ
กูไม่สั่งวราพรมาแดกก็บุญแล้วกูไม่สั่งวราพรมาแดกก็บุญแล้ว นี่ใช่ไหมล่ะ
มึงนี่สันดานดีนะ
ใช่ไหมล่ะ
ไอยอดวิวที่มึงได้ได้จากเขานี่ก็คือมึงต้องรู้บุญคุณเขานะ
ไม่ตอนนี้บุญคุณมาทดแทนกันแล้วเพราะฝากเขาเล่นหกฉาก
ฝากเขาเล่นหกฉาก
เอ อ ฝากเขาเล่นหกฉากสมัยก่อนยี่สิบกว่าปีที่แล้วมัมเท่งโนง
อ่า
ชิงรถชิงล้านว้าวว้าว
อ่า
แต่ผ่านมายุคนี้ สองพันยี่สิบสอง นิกกี้แจ็คเจแปน
หกฉากครับจานเนี่ยนะ
เออกูบุรีว่าไงผมจะฉีดยาคุณแล้วนะ หมอ หมอหมอ มันยุคนิกกี้แจ็คเจแปน
ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะ
ใช่ไหมล่ะกูบอกว่ามันยุคสมัยมันก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมล่ะเขียวขนาดนี้อย่าบอกแล้วว่า
ระวังเราเปียก แมงทับเลยเจ้า
อะไรพี่ LINE MAN เข้าแล้วสิ ไม่ไม่แต่พี่โหน่งอ่ะผมนับถือเขานะโกบอย
<laughs> อ้าวเมื่อกี้มึงมึงมึงด่าเขาแบบแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมนับถือเขานะเสาร์อาทิตย์อ่ะจริงๆแล้วระดับพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งถ้าผมเป็นเขาอะ
ครับ
ผมนอนเบ้าอยู่บ้านนะผมนอนเบ้าอยู่บ้านนะ
นอนนอนเล่นเบ้า
เออแต่ว่าเขาอะมาขายของอะเสาร์แล้วมายืนหน้าเตาอะอุ่นซาลาเปาเมื่อกี้กูมาแอบดูอะแล้วมาถ่ายรูปแบบดูแลแฟนคลับอะ
อ่า เออ เออ น่ารัก
เออเขา
น่ารักน่ารักแต่วันนี้เขากำลังขายขายของอยู่
ไอพี่โหน่งไอพี่โหน่งไหน
มึงคุยดิมึงคุยกับเขาดิแต่จริงเนี้ยถ้ามาที่นี่ต้องมาหาเลขาพี่โหน่ง
เนี่ย คนไหนเลยครับพี่โหน่ง
นี่เลขาเขาเสื้อดำเนี่ยนี่คือนี่คือเลขานะ
พี่ดีครับ
คนนี้คือเลขาเรื่องทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่เขาคนเดียว
จริงเหรอ
มึงสั่งน้ำสั่งอาหารสั่งอะไรล่ะแม้แต่ความลับเฮ้ย
จริงเหรอพี่พี่เป็น
นี่คือมหาชนเหรอ
พี่เป็นเลขาพี่โหน่งจริงๆเหรอ
เป็นพี่สาวค่ะ
พี่สาวแท้ๆเลยเหรอพี่
แหม
ร้านบะหมี่นะฮะไม่ใช่อาบนวดครับ
สวัสดีครับ
ยืนกอดอะไรกันหน้าร้านเนี่ย
พี่โหน่งสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นิกกี้คุยเขาหน่อย
สวัสดีครับ
คุณนิกกี้ก๊อปปี้โชว์
คุณชูเกียรติ
ผมชูศรี
เฮ้ยชูศักดิ์เออ
ชูเชิด
เฮ้ย
ชูชัน
ชูชกเอ้ย
ชู ชูศักดิ์
อ่าพี่โหน่งสวัสดีพี่
ไปไหนมานิกกี้
ลูกพี่มาจากบ้านเลยหิวข้าว
เอารอหิวข้าวได้ไงกล้วยดิบเลย
หิวข้าว เออหิวข้าวแล้วให้กินกล้วย
อืม
อยากกินข้าว
อยากกินข้าวเอ้า
แต่ชอบสีเขียว
ชอบใช่ไหมเออนี่ใส่สีเขียว
เหมาะเลยมันนี่
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเสื้อเป็นสีเขียวก่อนนะ
ไม่เป็นไรลูกพี่สบายสบาย
สบายสบายนะ
อ่า
มาหามาหาพี่โหน่งเพราะว่าชวนโกบอยมามาหาพี่โหน่ง
ครับโกบอยมาด้วยเนี่ย
โกบอยมาด้วย
ที่ทำก๋วยเตี๋ยวเรือนะ
อืมไม่คนละคนอันนั้นโกอันนั้นโกนะ
โกบอยเหมือนกัน
โกฮับอ่ะ
โกบอยเหมือนกัน
โกบอย
เอาโกบอยเหมือนกัน
อันนั้นโกบอยเหมือนกัน
พี่โหน่งมาดิ
เออ
คนละก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหม
เออพี่โหน่งมามามาคุยหน่อย
เออ
ได้ได้ได้แล้ว
ไม่พี่โหน่งแต่ทุกเสาร์อาทิตย์นี่พี่โหน่งมาขายของเองตลอดเลยพี่
ก็ต้องมาขายฮะมีร้านซาลาเปาเป็นของตัวเอง
อ่า
ร้านซาลาเปาชูศักดิ์
ไม่แล้วแล้วแล้วทำไมนครนายกมันไม่มีพวกวราพรพวกอะไรอย่างเงี้ยทำไมคนถึงต้องมากินชูศักดิ์
อ่า
มีนะมีนะแต่เขาอยู่ไกลเราก็เลยเขาเปิดไกลเขาหน่อยถ้าเปิดไกลเขาเราคงขายไม่ได้
ขายดีไหม
มึงพูดเพื่ออะไรนิกกี้
ขายดีไหม
ขายดี
ชูศักดิ์เนี่ย
ก็ขายดีนะแต่จริงเลยเราจะมีเนี่ยหมูสับเห็ดหอมหมูแดงเผือกแปะกล้วยเนี่ยทุกอย่างนี่ติดหลอกลูกค้าให้หมดเลย
แล้วจริงๆมีไส้อะไรบ้าง
มีสองไส้สามไส้แค่นั้น
แล้ววันนี้โชว์โชว์ไปก่อน
โชว์ไปก่อนให้ลูกค้าถามเวลาลูกค้าต่อคิวกันเนี่ย
เออ
ลูกค้าไม่มีอะไรทำไง
อ่า
ก็ไม่มีอะไรทำก็ทีนี้ก็ก็อ่านอ่านอ่านแล้วเขาก็ถามเผือกแปะกล้วยมีไหมแล้วก็บอกอ๋อไม่มีครับ
อ่า
ได้คุยกับลูกค้า
มันจะได้ดูขายดีด้วยดูหมด
ดูหมดด้วยดูขายดีด้วย
อ่าอ่าดูของหมด
ซาลาเปานี้เอาไว้หลังล้อ
ไอ้นี่ใครอะที่ถามอะ
อันนี้หยอกหยอกเอฟ
เราก็เราก็เราก็ต้องรู้ด้วยว่าเป็นใคร
ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ช่องผมเป็นครีเอทีฟ
อ่า
อ่า
อ๋อ
เขาบอกว่าซาลาเปาพี่อะไปวางแบบอันนี้ล้อได้เลยรถไม่ไหลจริงไหม
ครีเอทีฟ
หนุนหนุน
มันเขาเรียกลองล้อหนุนล้อ
หนุน
อ่า
หนุนล้อ
ล้อ
ได้ไหม
มึงใครวะเนี่ย
โอ้กระโดดตัวลอยเลย
หยอกเล่นหยอกเล่นอุดหนุนซาลาเปาไม่ลงเลย
อ้าว
อ่า
แล้ว
กิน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 
โอ้ย ตกใจนึกนึกว่าจะจะโดนนกตบโอ้ยเอ้ยมันมีอารมณ์นะ
มีอารมณ์เนี่ย
มันมีอารมณ์นะ
ไอ้เหี้ยมึงรู้เยอะไง
ลองล้อไอ้ใครวะ หลวงพ่อนี่ใคร
โกบอย
เออเออเออ
เข้าไปสิ
ไม่ไม่ไม่ผมอยากรู้พี่โหน่ง
อะไรฮะ
วันนี้นิกกี้เขาจะมาอุดหนุนพี่โหน่งนะ
มาอุดหนุน
อุดหนุน
อ่า
ซาลาเปา
อ่า
อุดหนุนเพราะว่าวันนี้มากันทั้ง YouTube
อ่า
ทีมงานก็เกือบสิบคน
ครับ
อ่า
นั่งคุยกันวันนี้หนูมันโถลูก ลูกเดียวพอ
เดี๋ยว
มาสิบคน
อ่า
ใช่
มันโถลูกเดียว
อ่า
ลูกเดียว
มันไม่อิ่มมั้ง
เศรษฐกิจไง
มัน
อ๋อเศรษฐกิจไม่ดี
เออ
เออ
ลูกเดียว
ครับ
นี่นะลูกเดียวพอ
อ่า
อ่ามามา
อันนี้เห็นนี่นี่เห็นดำๆไหมนี่อ่าไม่ใช่งานะฮะ
คืออะไร
ลาครับ
เฮ้ยอยาก
ลานะจุ
เฮ้ย
อยากกินเยอะอยากกินเยอะแบ่งคนอื่นมั้ง
เอากระดาษออกก่อน
กัดไม่เข้าพี่
ฟันแตกให้ฟันแตกเลยแจ็คเล่นไปแล้วนะ
เอาละ
เอาล่ะเป็นเป็นไปเป็นไปเป็นไป
เล่นซ้ำทางไอ้แจ็คเลยไอ้แจ็คมาเนี่ยนะแจ็คแฟนฉันเนี่ยน้องแจ็คเข้ามาเนี่ยเขา
มันอ่ะ
อ่ะ
เหมาร้านเลย
อ่า
แจกลูกค้าเลยมึงใจถึงแบบไอ้แจ็คหรือเปล่า
เออ
เอามาอีกลูก
โอ้โหนึกว่าเอามาหมดร้าน ลองกินลองกินเดี๋ยวกินเป็นเพื่อนเอามาลูกหนึ่ง
อ่า
จ่ายพี่ด้วยนะมันจะมันจะออกกรอบๆนิดนึง
เออเอาดาวเอาเล่นหน่อยบอกวิธีกินวันนี้รีวิววิธีกินหน่อย
พี่โหน่ง ฮะ
ร้านซาลาเปาชูศักดิ์
วิธีการทานซาลาเปาชูศักดิ์นะฮะอันนี้เป็นมันโถนะครับ
อืม
ครับ
เออ
มันโถคนนึกว่าฟักทอง
อ่า
ลูกค้าบอกเอ้ยคุณโหน่งนี่ฟักทองหรือเปล่า
ครับ
ไม่ทุเรียน
อันนี้ฟักทองฮะ
นี่เหรอ
ฟักทองไม่ใช่ทุเรียน
เหมือนหมอนทองเลยนะ
คืออะไรเป็นเป็นเป็นไส้
มันไม่มีไส้ฮะเห็นไหม
ฟักทอง
มันจะหอมเพราะเราใช้ฟักทองจริงๆเราไม่ใช้ผงฟักทองเราใช้ของดีให้ลูกค้า
อ๋อ
ไม่เห็นได้กลิ่นเลย
เนี่ยพอรู้มึงมากูก็ใช้ผงฟักทองให้มึง
แต่หอมนะใช้ได้ใช้ได้พี่โหน่งเดี๋ยวขอนั่งคุยกับพี่โหน่งหน่อยได้ไหมลูกพี่
ป่าป่า
มาโกบอย
ครับ
มาพอดีมาเลยมา
มามามา
คุยกับพี่โหน่งพี่โหน่งนี่น่ารักมากเลยอ่ะ
นั่งนั่งนั่ง ทำไมอ่ะ
ก็ขอแกมาถ่ายฟรีทุกครั้งแกให้ทุกครั้งเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงคุยดีๆนะ
มาเออขอให้มาเยี่ยมกัน
เหรอ
เหงาไหมพี่โหน่ง
มันจะเหงาอะไรทำงานมันก็ไม่เหงาอยู่แล้วมันก็
แต่กูดูไม่เหงานะ
ถ้าเหงาเนี่ยคือถ้าลูกค้าไม่มีในเหงา
เออเหงา
อ่า
ค้าขายมันก็ต้องมีลูกค้าฮะเหมือนโกบอยอะขายก๋วยเตี๋ยวอะฮะ
ไม่ใช่
อ๋อ
คุณพี่โหน่งทำไมร้านพี่โหน่งขายดีขนาดนี้รถเข้ามาไม่หยุดเลยนะเนี่ย
เป็นวันหยุดยาวด้วยแล้วก็ส่วนมากจะศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆมาเที่ยวน้ำตกพาลูกหลานมาเล่นน้ำตกเนี่ยตัวเปียกทุกคนน่ะลุกเนี่ยเก้าอี้เปียกหมดแหละ
อืม อ่า อ่าเพราะว่า
ตัวตัวเปียกตัวเปียก
เหมือนเขามาเขาเขามาเที่ยวน้ำตกด้วยพอเสร็จแล้วก็เหมือนก็แวะมาหาพี่โหน่ง
อ่าแวะแวะมาหาแวะมาถ่ายรูปแวะมากินบางทีก็แวะมาถ่ายรูปอย่างเดียวแล้วก็ทยอยกันกลับ
อ่าอย่างน้อยก็ได้รูปคู่พี่โหน่งไง
อ่าได้ลูกคู่ไป
ใช่ไหมแม้แต่พี่โหน่งจริงๆระดับพี่โหน่งนอนอยู่บ้านก็ได้นะ
เออ
เออ
เพราะว่าทำงานมาตั้งนานแล้วอะ
มันจะติดเตียงนะนอนอยู่บ้าน
ถ้าพี่โหน่งจริงๆนะถ้าเป็นพี่โหน่งอะระดับพี่โหน่งอะนะทำงานมายี่สิบสามสิบปีแล้วอะ
เออ ทำไมอะ
ไม่รู้ถ้าเป็นผมผมรู้สึกว่าผมเป็นพี่โหน่งนะผม
อยู่บ้านเฉยๆอะเครียด
เครียดไหม
เหงารำคาญตัวเองว่าเอ้ย
ฮะ
ทำไมเขาอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าออกมาได้รับลูกค้าได้คุยกับลูกค้าถ่ายรูปถ่ายรูปขายของขายของมันมีความสุข
แล้วปกติพี่โหน่งตอนเนี้ยพี่โหน่งทำอะไรมั่งก็ชิงรถชิงล้าน
ชิงร้อย
หกฉาก
หกฉาก
อ่า
อ่าแล้วก็มีเกมอีกเกมหนึ่งผมจำชื่อรายการไม่ได้ดี
ที่ทำคู่กับพี่กันป่ะ
เอ็น เอ ดี เอ็น เอ
ใช่ไหมทำคู่กับพี่กัน
ใช่คู่กับพี่การ
อ่า
จริงๆไหมที่กี้บอกว่าต้นคลิปมันบอกมาว่าพี่โหน่งที่อยู่ได้ที่เวิร์กพอยต์ตอนนี้เพราะมันนะ
ผมฝากให้
อ๋อก็ก็
หกฉากครับจาน
หกฉากผมฝากให้
ขอบคุณนิกกี้เพราะว่ารายการผมก็หายไปหลายรายการเพราะว่าตอนนี้รายการเขาปรับเปลี่ยนเยอะใช่ไหมฮะปรับเปลี่ยนไปรายการนู้นรายการนี้ขึ้นรายการใหม่
ครับ ฮะ ไม่ธรรมดานะ
แล้วผมก็เอ๊ะผมอยากได้อีกสักรายการอะไรเงี้ยผมก็เลยไปคุยกับพี่นิกกี้ครับพี่นิกกี้
เออ
อ่า
ลองคุยกับคุณปัญญาให้หน่อยเออว่าหกฉากครับจานเนี่ยพาผมเข้าไปเล่นหน่อยได้ไหม
มันเหมือนมันกระดากตัวเองนะ
เออสุดท้ายก็พี่นิกกี้ก็ไปฝากผมแล้วผมก็ได้เข้าไปเล่นเอ่อหกฉากครับจาน
คุณปัญญาเวิร์กพอยต์เนี่ยนะฝากกับคุณปัญญาเวิร์กพอยต์เหรอ
ครับ
กูเป็นใครเนี่ย
ขอบคุณพี่นิกกี้ด้วยขอบคุณพี่นิกกี้
หยอกเล่น หยอกเล่นไม่ใช่เพราะพี่โหน่งอะ
ตอนแรกไปรับเชิญ
เออ
รับเชิญ
อืม
เออเลยคุยพี่นิกกี้เอาแบบผมอยากได้ประจำอ่ะอีกสักรายการหนึ่งพี่นิกกี้ก็เลยขึ้นไปคุยชั้นชั้นห้า
โกบอยโกบอยเชื่อไหมพอพี่โหน่งมาเล่นอ่ะผมกับไอ้ก้าวอ่ะไม่ไม่ต้องพูดเลยนะเว้ยนั่งหัวเราะ
เป็นไงป่ะ อืม เงียบไปเลย drop ไปเลย <laughs> พี่น้อง
อย่างเดียว
ถามเลยดิ
นั่งหัวเราะอย่างเดียว
การแสดงมันเป็นไงบ้างที่หกฉากครับจานการแสดงนิกกี้
ผมว่านะมันมันเหมือนเราคุยกันมากกว่าเราไม่ได้เล่นมุกก่อนหรอกมันมันคุยกันมันก็เป็นมุกแล้วไง
ครับ
อ่า
อ่า
หกฉากครับจานก็เหมือนกัน
เออ
เหมือนเราไปคุยกันเนี่ยเหมือนมันมาอำเพลงผมเงี้ยสายยืนมันร้องได้แค่ยืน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 
อืม สายยืนอ่ะ ยืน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 
ยืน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 
ยืนยืน
มันก็ฟังมาเท่านี้แหละหรือฟังมาเต็มเพลงผมก็ไม่รู้มันก็มาอำผมอะไรเงี้ยผมก็อำมันเออมันได้เท่านี้ใช่ไหมฟังหรือเปล่าหรือว่าไปได้ยินใครร้องมา
เออเออ
มันเหมือนเราคุยกันมากกว่า
ไอเพลงยืนยืนยืนในค่ายไหน
เนี่ยก็ค่ายพี่หม่ำ
ค่ายบางระจัน
ยุ้งข้าว
ยุ้งข้าวเรคคอร์ด
เรคคอร์ด
อ๋อเขาเป็นศิลปินค่ายเหรอ
เป็นที่เป็นในค่ายด้วย
ยอดวิวเป็นไงตอนนี้
ยอดวิวนะปล่อยไปหลายวันแล้ว
หลายล้านแล้วล่ะ
ไม่ถึงนะ
เนี่ย
ก็เรื่อยๆมากกว่าเรื่อยๆมากกว่าผมเนี่ยไม่ได้ถนัดร้องเพลงเลย
แต่ไก่ไก่พี่เขาโอ้โห
เออทำไม
ยอดเป็นล้านเป็นหลายล้านนะ
ครับ
ไก่ไก่ตอนนั้นทำไมทำไมถึงเริ่มทำเพลงกับพี่โหน่งทำไมจะเป็นพวกไก่ไก่
มันเป็นเพลงเด็กๆด้วยไงแล้วพี่จิกประภาสเนี่ยเขาอยากให้ผมร้องเพลงนี้เพราะมันเป็นเพลงเด็กๆก็คงจะมองเห็นว่าเอ๊ะแบบอะไรน่ารักน่ารักเป็นเพลงน่ารักแล้วเพลงนี้ดังไก่ไก่เนี่ยผมก็รองานวันเด็กอย่างเดียวเลย เพราะว่าในผับในบาร์เนี่ยเขาก็ไม่จ้างผมไปร้องงานนี้
ปีนึงก็มีครั้งนึงอะ
ก็รองานวันเด็กฮะรองานวันเด็กอย่างเดียวเลย
พี่โหน่งผมปรึกษาพี่หน่อยพี่โหน่งผมเป็นคนที่ชอบเล่นตลกมากนะพี่โหน่งนะแต่ผมรู้สึกว่าเล่นตลกอะยากอะ
ทำไมอะ
ไม่รู้ว่าผมไปเล่นผมไปเล่นบริษัทฮาเล่นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ายากมากไปเล่นกับพี่นุ้ยแต่พี่นุ้ยเก่งมาก
นุ้ยเป็นตัวปูมาก่อนนุ้ยเป็นทั้งตัวปูตัวดิ้น
คอนทั้งสองเรื่องในวันเดียวไม่เห็นเหรอ
น้าเอ๋เนี่ยนะ
เล่นเรื่องแรกเรื่องอะไรขอหนอนตัวนั้นให้เอ๋กินเถอะ
นุ้ยเชิญยิ้มเนี่ย
แล้วพี่พี่นุ้ยกับพี่โหน่งเนี่ยใครเริ่มเล่นตลกก่อน
เล่นมาพร้อมๆกันสมัยเต้นหางเครื่อง
ครับ
สมัยเต้นหางเครื่องวงสอนชัยเมวิเชียนตลกวงอ่ะเขาจะมีตลกวง
ครับ
ลูกทุ่งอ่ะเขาจะสลับกับนักร้องไงอ่าวงสอนชัยเมวิเชียนแล้วตอนนั้นตลกวงอ่ะเขาก็ลงกันทั้งทีมเลยลงทั้งทีมเพื่อมาเล่นคาเฟ่แล้ว
ครับ
ตอนนั้นเริ่มมีตลกคาเฟ่เขาก็มาตั้งทีมเล่นคาเฟ่แล้วตลกวงก็ขาดผมเต้นหางเครื่องผมก็ได้ดูตลกทุกวันไอ้นุ้ยเต้นหางเครื่องก็ได้ดูทุกวัน
อ๋อ
ก็เลยเขาเรียกอะไรรวมตัวกันขึ้นไปเล่นแต่ก็เล่นอย่างงูงูปลาแหละตามล็อกนะนับหนึ่งถึงสิบอะไรเงี้ยตลกมันก็ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแต่ถ้ามาสมัยนี้ถ้าเราเล่นแบบหนึ่ง สอง สามเรียงไปอย่างเงี้ยลูกค้าจับทางทันสมัยนี้ไปเล่นเรียงอย่างนั้น
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ต้องมีฉีก
มันก็คุยกันอย่างนี้แหละ
แต่ผมมาคุยกับก้าวนะแค่พี่โหน่งบอกว่าขนมลงมามามาแววเนี่ย
มาแล้ว
ฮาแล้วนะอันนั้นคือใครคิดได้พี่โหน่งขนมมาแววเนี่ย
คือตอนนั้นอะระเบิดเถิดเทิงเนี่ยมันจะมีฉากร้านเจ๊หม่ำร้านอะไรเงี้ยเราต้องออกไปไปเล่นตลกกันตรงนั้นอยู่แล้วไปเจออยู่แล้วเพราะแต่ก่อนนะคิวมันไม่ได้ล็อกอะไรมากมายไม่ต้องเล่นตามล็อกตามอะไรเรารู้ว่าเราเป็นตัวอะไรอ่าเป็นโหน่งเล่นเป็นโหน่งเล่นเป็นเท่งเล่นเป็นเจ๊หม่ำออกไปก็คือบางทีไม่ได้ตามเรื่องเลยแต่เรายังคงเนื้อเรื่องอยู่
ไอ้สร้อยรูปนกฮูกเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกแต่ไอ้สร้อยข้าเนี่ยมันมีแต่ไอ้รูปนกหวีดอะไรเนี่ย
คือเราไม่ได้ตามเรื่องเลยเราเล่นอย่างอื่นไปก่อนเลยอย่างงู้นอย่างนี
อืมอื้ม
แต่ให้อยู่ในเส้นเรื่องเขาแล้วค่อยวกมาตามเรื่องเขาอีกทีหนึ่ง
ครับ อ๋อแสดงว่าเราก็ไม่ต้องแบบว่าไปกังวลกับสคริปต์เยอะอะไรเยอะเออ
ถ้ากังวลสคริปต์เยอะแล้ว
เออผมผมน่าเครียดหน้าออกเลยหน้าออกเลยเล่นอ่ะ
ใช่ คือหมายความว่าโกบอยพูดเสร็จปุ๊บ
อ่า
นิกกี้ต้องต่อบางทีโกบอยพูดเสร็จเนี่ยนิกกี้ก็ยังไม่ต่อก็ได้ผมก็สวนได้
อ่า
อ่า
แต่คนสวนไม่ต้องดูจังหวะคนไงครับไม่ใช่ว่าสวนว่าโกบอย
อ่า
มันไม่มีใครรู้ไง
ครับ
ว่าเราจะพูดอะไรแต่มันต้องมีแบบคือการเปล่งเสียงออกไปว่าอ้าวโกบอยรู้แล้วว่าเราจะพูดอะไร
อืม ครับ
อ่ารู้แล้วรู้แล้ว
เขาก็จะหยุดให้เราพูดแต่ถ้าเราไปโกบอยพูดอะไรเขาไม่หยุดให้พูดหรอก
จังหวะไงก็เรียกจังหวะเนาะ
อ๋อต้องอ๋ออ๋อ
เหมือนหกฉากครับจานที่เราเล่นกันก็เหมือนกันนะอ่านิกกี้ทำไมแต่งตัวอย่างเงี้ยเล็บก็ดำผมก็ยาวครูไม่ปลื้มเลยนะถ้านิกกี้จะพูดอะไรมาเนี่ยนิกกี้ก็เปล่งเสียงของนิกกี้
ฮะ อ่า เฮ้ยครูเรื่องเยอะว่ะไม่ยุ่งเลยวะ
ผมก็จะหยุดให้เขาพูดมันจะได้พูดไม่ซ้อนกันไง
อ๋อ ครับเพราะบางทีผมผมกลัวเวลาไปพูดอะไปซ้อนผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
แต่ถ้ามันซ้อนกันเนี่ยเราก็มีวิธีที่ว่าซ้อนกันแล้วก็เอ๊ะเดี๋ยวอีกทีนี่ว่าไงนะ
เกรงใจ อ่า
เพราะว่าเราไปพูดชนเขาไง
อ่า
นิกกี้สวนมาแล้วเรายังไปชนนิกกี้ยังพูดเงี้ย
ครับ เอางี้คุยไปกินไปดีกว่าร้านพี่โหน่งไม่ว่าจะเป็นซาลาเปาชูศักดิ์หรือว่าบะหมี่โหน่งถ้ามาที่นี่ที่ต้องสั่งคืออะไร
ที่ต้องสั่งนะ
ที่ต้องสั่งเลยเมนูแนะนำ
ที่ต้องสั่งอะส่วนมากลูกค้าจะบอกว่าเอ้คุณโหน่ง
อ่า
เอ่อไปซื้อซาลาเปาตรงนี้ได้ไหมเซเว่นเนี่ย
หยอกอันนี้เขาหยอกเล่น
เออไม่หยอกเขาพูดจริงฮะแล้วผมก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อซาลาเปาให้เขาแต่เขาบอกอ๋อเขาหยอกแต่ขี่ไปซื้อให้ก่อนนะได้หมดนะฮะลูกค้ามาที่เนี่ยบอกได้เลยขอให้รับความสุขกลับบ้านลูกค้ามีรอยยิ้มลูกค้ามีความสุขบางคนลูกค้าถามว่าคุณโหน่งไม่เหนื่อยเลยถ่ายรูปถ่ายรูปผมไม่เหนื่อยหรอก
เออ อ่า อืม
เพราะลูกค้าเขาอยู่กับเราแป๊บเดียวสิบนาทียี่สิบนาทีกินบะหมี่เสร็จถ่ายรูปซื้อซาลาเปาอะไรกลับบ้านเนี่ยเขาก็มีความสุขเขาก็ไปคุยกันในรถ
เอางี้พี่โหน่งบอกว่าแล้วแต่เรา
ครับ
ขอให้เรามีความสุขครับเพราะฉะนั้นเรากินอย่างอื่นเลยที่ไม่เกี่ยวกับที่นี่
เออ กินอะไร อ้าวก็ก็ไม่กินซาลาปงซาลาเปาชูศักดิ์แล้วก็บงมงมีเหรอ
กุ้งเผามาเอามาเลยกุ้งเผา
อะไรนะมาแล้วมามีแดกกุ้งเผา
กุ้งเผา
กุ้งเผา
ขนมจีนน้ำยาปูมา
เออเออมามาเมื่อกี้สั่งไว้เรียบร้อยแล้ว
มามามาเมื่อกี้บนโต๊ะเป็นของขึ้นชื่อของอยุธยาไปแล้ว
ครับผม
มานครนายกทั้งทีผมก็เลยสั่ง LINE MAN มาเป็นของขึ้นชื่อของนครนายกเหมือนกัน
ครับ ซาลาเปาชูศักดิ์ซาลาเปาชูศักดิ์ซาลาเปาชูศักดิ์
อันนี้ขึ้นชื่อ
อืม
ขึ้นชื่อว่าค่อยกินก็ได้
เหรอ
อ่าแต่ที่ต้องกินเลยนี่ก็คือไก่หมุน
ไก่หมุน
อ่าไก่หมุนมาน้องมา
อ่าขอบคุณครับ
มีไก่หมุนแล้วก็ส้มตำปลาร้าขอบคุณครับน้อง
ไลน์แมนนี่คุณนี่คุณสั่ง LINE MAN มาเลยเหรอ
สั่ง LINE MAN มาเลยสินี่
สุดยอดสุดยอด
LINE MAN ผู้ช่วยเบอร์หนึ่งเดี๋ยวเอาใส่จาน มาวันนี้นะครับมาร้านบะหมี่โหน่งนะครับเราก็เลยมากินกุ้งเผาอยุธยากันนะฮะมีส้มตำมีขนมจีน
เป็นกูกูก็เครียด
เอางี้อันนี้ชื่อเต็มร้านอะไรนะขนมจีนเลยนะ
อ่าขนมจีนต้นกล้าปูอโยธยา
ขนมจีนต้นกล้ามปูอโยธยา
ไม่สั่งของแม่มาลามากินอ่ะ
อ่า
นี่
ทำไมอ่ะ
เคยกินแล้วแม่มาลา
เป็นยังไงบ้าง
อร่อยไหมพี่
เส้นยังก็ลวด
นี่แล้วก็นี่กุ้งเผาท่าหลวงบายอยุธยา
โอ้โหร้านนี้ขึ้นชื่อเลยท่าหลวงใช่ไหมเนี่ยกุ้งเขาจะสดมาก
อ่า
อืม
นะครับเพราะเจ้าของเขาโดดลงไปงมในแม่น้ำเลย
ให้ดีๆของพี่โหน่งตัวหนึ่งเลยคุณนิกกี้
บะหมี่บะหมี่แห้งต้มยำสักชามไหม
ไม่ไม่
ซาลาเปาสักคนละลูกสองลูกไหม
ไม่ต้องพูดนง
ไม่ต้องพูดมึงอ่ะไม่ต้องมา
นี่มาร้านเขาจังหวัดนครนายกของขึ้นชื่อของจังหวัดนครนายกนี
คือ่ โต้งไก่ย่างไก่หมุนปลาเผานครนายกโอ้ร้านนี้ขึ้นชื่อนะ
ครับ อ่า
ร้านนี้ดังแล้วก็เอาบะหมี่สักชามไหม ซาลาเปาอีกสักสองลูก
พี่โหน่ง
เอาเลยเอาเลยกินเลยนิกกี้
ให้ให้ ให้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 
นี่มันมาให้พี่โหน่งตัวเดียวดูดิ
เอาให้เออ อันนี้หรือเอาวันนี้อ่าเลือก
กินเลยกินเลย
กินเถอะ
ไม่กินเลยก็ทำไมต้องมา
น้อยใจไง
เราก็คาด
ก็ร้านนี้ก็มีข้าวขายไข่พะโล้แกงเขียวหวงเขียวหวานบะหมี่คาโบนาลงนาล่ามีขายตั้งเยอะแยะทำไมต้องแบบสั่งไลมง LINE MAN เข้ามาแต่ LINE MAN เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาสะดวก
ก็ สะดวกไงพี่โหน่งเพราะว่าร้านพี่โหน่งนี่มาหยอกพี่โหน่งเล่นเพราะร้านพี่โหน่งเนี่ยมากินหลายครั้งแล้วแล้วตอนนี้
อ๋อ
LINE MAN เนี่ยเขามีส่งข้ามจังหวัด
ก็เลยอ๋อสั่งข้ามจังหวัดมาเลย
อ่าข้ามจังหวัดมานั่งกินที่นี่
แล้วทำไมไม่ไปทานที่จังหวัดอยุธยาเลยทานที่ร้านเขาเลย
เพราะว่าไปอยุธยาถ้าเกิดจ้างดาราเนี่ยมันต้องเสียเงินแต่ว่าถ้ามาที่นี่มีดาราไทยฟรี
น้อยเหนื่อยไหมพี่โหน่งเหนื่อยเหนื่อยใจกับมันไหม
พี่โหน่งถามจริงเวลาคบกับ
มันมันเกินเหนื่อยใจแล้วโกบอยไก่นิกกี้
พี่โหน่งทำไมถึง
แต่เขาก็มีเป็นผู้มีพระคุณที่ฝากผมเข้ารายการตลกหกฉากครับจาน
หกฉากหกฉากครับจาน
เฮ้ยกูสงสัยจะเรื่อง
ฉากครับจาน
ฝากพี่เทพมาเล่นอยู่แป๊บนึงนะ
จริงแล้วเนี่ย
เอาละทุกคน นั่งตามสบายได้
แต่ไม่มาแบบว่ามาปรึกษาผมไง
เออ
ผมก็ไม่เซ็นให้อะ
นี่ตอนนี้ผมเข้าไปประจำหกฉากครับจานแล้วครับแล้วก็กำลังจะมีคนจะออกแล้ว
มาแล้ว ไม่แต่ว่าพี่โหน่งแกน่ารักมากนะ
เออ
กับแกเอ็นดูน้องๆนะพี่โหน่งเคยกดน้องๆไหมเวลาน้องๆลามปามไอ้แจ็คเจอพี่ทุกที
เออ
ตบหัวพี่โหน่งทุกครั้งนะ
จริงเหรอ
พอแล้ว ตบทุกครั้ง
ถ้าเราสร้าง character ตัวเองหรือปัญหาตัวเองเนี่ยให้น้องๆแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยกูไม่กล้าเล่นแล้วว่ะ
เก่ง อืม
เล่นอะไรก็ได้ทุกสิ่งอย่างมันคือการแสดงมันคือตลกครับเนี่ยเหมือนไอ้แจ็คเดินเข้ามาในฉากเนี่ย
อ่ะฮะ อ่า
มันก็ไม่ได้อยู่ในรายการหกฉากครับจานแต่มันก็มาสนุกสนานมันเดินเข้ามามันก็ตบหัวเล่น
ตบเลยตบเลย
แล้วเป็นคน
แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้โกรธอะไรกันเลยเพราะ
ไม่ถือสา
น่ารักกันไหม
มันเป็นการทักทายมากกว่าเพราะเรารู้ใจกัน
ครับ
บางทีคนอื่นเขาไม่รู้เฮ้ย
เออ
พี่หนุ่มไม่โกรธเหรอวะเรารู้ใจกันมากกว่า
แล้วเสื้อสวยๆไปทำให้เลอะทำไม
อ่าอันนี้เราเซ็นชื่อฮะลูกค้าเวลาเด็กไม่สบายนะฮะเอาชื่อเนี่ยไปวนกับน้ำ
เขาเซ็นขอลายเซ็น เออแต่ไม่ใช่หมอปลา ทำตัวเป็นหมอปลาไปได้ที่หมาย
พี่ครับพี่ครับขอข้าวสวยหนึ่งจานนะ
ปรินาข้าวสวยจานหนึ่ง
พี่โหน่งพี่โหน่งแล้วทำไมพี่โหน่งไม่เล่นแบบซิทคอมแบบประจำกับพี่นุ้ยสักเรื่องหนึ่งอะพี่จริงๆผมมาชอบทั้งพี่โหน่งพี่นุ้ยนะผมชอบมากนะเมทาฟ้าแวบๆอะ
อะไร ก็นุ้ย เมทาฟ้าแวบๆนุ้ยเป็นคนชอบร้องเพลงด้วย
ผมชอบมากเลยพี่นุ้ยอะ เออแกร้องคาราโอเกะ
ชอบร้องเพลงแล้วมันมีความสุขกับตรงนั้นแล้ว
พี่โหน่งห่างกับพี่นุ้ยกี่ปีนะพี่
ห่างกันปีเดียวเอง
เอาเหรอ
ผมสี่สี่เก้านุ้ยสี่แปดตอนนี้
แก
แต่เวลาตอนออกอะคนนึกว่าฝาแฝดนะแล้วคนนึกว่านุ้ยเป็นพี่โหน่งแต่โหน่งเป็นพี่นุ้ย
เมื่อก่อนนะนุ้ยโหน่ง ครับ เออ
อ้าวผมออกมาคนแรกอะตอนแรกผมดึงมือน้องแล้วมาด้วยกันไหมมาด้วยกันไม่เอาห่างคนละปีดีกว่าผมก็ผลักมันเข้าไป
ยัดเข้าไป
แล้วก็เดี๋ยวมึงไปออกอีกปีหนึ่งมึงจะได้เป็นน้องกูแล้วก่อนโหน่งนุ้ยจะคุยฮา
อ่า
แล้วพี่โหน่งดุจริงไหมเวลาต่อหน้าน้องอ่ะ
ดุเออดุไหมพี่
มันไปดุอะไรล่ะ
ผมเคยแบบว่าเหมือนไปฟังแบบสัมภาษณ์สมัยก่อนนะพี่โหน่งพี่เคยเตะพี่นุ้ยเลยจริงปะ
เคยเตะเคยต่อยวิ่งวิ่งแบบวิ่งแล้วก็โดดลงไปในน้ำไปต่อยอ่ะเพราะไอ้นุ้ยอ่ะสมัยก่อนอ่ะตอนวัยรุ่นมันดมกาว
อ่า
อ๋อ
มันดมกาวแล้วมันกลัวเราเห็นไง
อืม
อ่า
มันก็ไปลอยคอดมกาวโผล่หน้ามาแค่นี้แล้วก็มืออยู่งี้ แล้วก็มีคนไปฟ้องว่าเอ้ยไอ้น้องไอ้นุ้ยไปดมกาวในน้ำ
ไอ้นุ้ยดมกาว
อ่า
ผมก็บอกเลยว่าอย่านะ
คือพี่พี่บอกเลยว่าอย่ายุ่งกับ
เออ
อ่าบอกห้ายาเสพติดห้ามเลย
ยาเสพติด อ่า
ถ้ามันกลัวเราเห็นไงมันก็เลยลงมาในน้ำลอยคอดมกาว โผล่แค่นี้ แล้วเราวิ่งมาแต่ไกลเลยแล้วก็โดดถีบมันอ่ะต่อยกันในน้ำ
เออ
ต่อยจริงจังเลยเหรอ
ต่อยจริงจังเลย
เออ
จับมันกดน้ำด้วย
หรอ
ถามมันดูดิ จริง
เห็นไหมแกน่ารักมากนะให้เราแบบว่ามากินข้าว
ครับ เออ
ที่ร้านเอางี้ลองหน่อยดีกว่า
เออ
ซาลาเปา
มันมันเย็นแล้วเอาลูกใหม่ไหม
ลูกนี้แหละ
แต่แต่แต่โก
เหรอ
เออ
บอยแนะนำนะหมั่นโถนะอร่อยจริงนี่คืออร่อยจริงผม
มันโถฟักทอง
ผมแนะนำ มึงนี่กวนตีนให้แล้ว
นิสัยมันไง
เนี่ย
กับนี่ก็มันมันก็เป็น
แล้วเดี๋ยวมึงคิดดูมึงจะอยู่หกฉากแค่นั้น
มันก็เป็นคนตลกธรรมชาติของมันเลย
อ๋อเหรอ
ผมว่าเป็นเป็นตลกธรรมชาติมากกว่าเหมือนผมไปเล่นรายการหกฉากครับจานเนี่ยน้องๆวัยรุ่นแต่ละคนตอนแรกก็ไม่กล้า
อืม
อืม
เหมือนน้องๆผู้หญิงแต่ละคนอ่ะเหมือนแฟนนิกกี้
ก้อยครับ
อ่าฮะเดี๋ยวนี้เริ่มเก่งเริ่มกล้าบางทีคนเราพอมันอยู่หน้าเวทีมันต้องเล่นมันต้องพูดแล้วอ่ะมันก็ต้องมีความกล้าเป็นของตัวเองแล้ว
ครับ ไม่
อืม
ใช่ไหมทีนี้มันก็เลยเป็นการที่ลงตัว
คือที่ ครับ
ทุกคนก็กล้าพูดกล้าเล่นกล้าแสดงหมด
อ่า
นั่นก็หมายถึงว่าพี่หนุ่มกำลังจะบอกว่าใครที่เข้าในวงการอ่ะต้องต้องมีความกล้าแสดงออก
ไอ้ความกล้าในส่วนมันมันมาอยู่แล้วไม่มีความกล้ามันก็ไปทำการแสดงไม่ได้มันก็จะอายนู่นอายนี่ไปหมดเลย
อืม ครับ
บางทีเราแบบไปเล่นกับน้องๆอ่ะกลัวน้องๆว่าเอ้ยจะไม่ค่อยกล้าเล่นกับเรา
ครับ
อ่า
จริงๆครับเล่นเถอะผมอยากให้น้องๆพูดแล้วก็เล่นกับผม
ครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่พูดไม่เล่นกันมันมันก็ไม่สนุกมันก็ไม่ไหลมันก็ไม่เดิน
อ่า
เพราะฉะนั้น
มีคำถามหนึ่งพี่โหน่งพี่โหน่งทำงานมาผมว่าสามสิบสี่สิบปีแล้วนะผ่านประเด็นดราม่าแล้วพี่พี่โหน่งมีวิธีวางตัวกับมันยังไงประเด็นดราม่าหลายๆอย่าง
คนเรามันเจอได้มันไม่ใช่เจอเฉพาะที่ที่ผ่านมา
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันเกิดอะไรขึ้นอีกวันหนึ่งเกิดอะไรอีกวันหนึ่งเป็นอะไร
ครับ
เราไม่รู้จะเจออะไรเพราะฉะนั้นเราก็เราก็ต้องตั้งรับมันอยู่กับมันให้ได้แค่นั้นเองหมายความว่าเอ้ยพรุ่งนี้เราเจออะไรวะเพราะฉะนั้นทำวันนี้ก่อนเพราะวันนี้เรามีลมหายใจเรามีแรงเราทำได้เราทำนะเราสนุกสนานเรามีรอยยิ้มเราก็ทำแต่พรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่ง
อืม
ที่เราตื่นมาเราต้องเจออะไรบ้างทำอะไรบ้างนู่นนี่นั่นก็แค่นี้เอง
อ่า จริงๆหกฉากผู้หญิงหกฉากเนี่ยสวยทุกคนตัวท็อปทุกคนนะ
เออ เออ
อ่ะขอโทษนะถ้าแบบหกฉากเนี่ยพี่ชอบใครที่สุด
ชอบใครก็ชอบทุกคนอ่ะน้องๆก็คิดเป็นเป็นน้องเป็นนุ่งอยู่แล้ว
สมมุติแบบว่าสเปกอะน้องก้อยพลอยมนพลอย
สเปคพี่อ่ะ
ถ้าเป็นหนุ่มๆมาพี่จีบแบบเนี้ยอ่า
เอออ่า
คือแบบว่าที่ชอบแบบสเปคเลยนะ
หนุ่มๆอ่ะ อ่า
น้องก้อย
เหรอ
โอ้ยตัวลอยเลยล่ะ
<laughs>
ตัดทิ้งเลย
ไอ้พวกที่นี่ตัดออนแล้วเนี่ย
อำเล่นอำเล่น
อำเล่นหยอกพี่โหน่งหยอกน้องเพราะเห็นว่าเป็นแฟนผมก็เลยกล้าหยอก อ่ะไหนๆมาแล้วนะครับมาที่นี่แล้วฝากหน่อยกุ้งเผาขนมจีน
อ่ะฝากก็ด้วยเพื่ออะไรครับเนี่ย
แต่ซาลาเปาชูศักดิ์สั่งหน่อย
เอ้าฝากก็ด้วยฮะซาลาเปาชูศักดิ์
พี่โหน่งขอบคุณนะพี่โหน่งครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่โหน่ง
มาแค่นี้
แค่นี้ผมมาแค่นี้มาคุยกับพี่มาหยอกเล่นมาหยอกเล่นโกรธไหมเอาข้าวร้านอื่นมากินโกรธไหม
เออโกรธเรื่องอะไรคนเราอยากกินอะไรก็ความสุขเขาอะ
ถู
กป่ะล่ะ
ครับ
มันเป็นความสุขของลูกค้า เราอยากกินแบบนี้เราเอ๊ะเราไม่อยากทานที่ร้านเขาเราก็ซื้อมาทานอีกร้านหนึ่งเปลี่ยนบรรยากาศ
พี่โหน่ง
ปล่อยพี่โหน่งทำงานก่อน
ปล่อยพี่โหน่งทำงานดีกว่าดูแลแฟนคลับ
ตามสบายตามสบาย
ขอบคุณครับพี่โหน่งโอ้พี่โหน่งนี่แกน่ารักจริงนะ
เลย
ครับผม
แกน่ารักจริง
นั่ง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 ดินั่งดิ
นะบางทีแบบว่าแกน่ารักมากอ่ะพี่โหน่งขอกี่ทีนึงแกก็ให้มาถ่ายแบบตลอดอ่ะอ่ะ เอฟ ซี ผมขอฝากหน่อยนะครับพี่โหน่งน่ารักขนาดนี้นะครับผมอยากแชร์ต่อจริงๆ
ครับผม
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับพี่โหน่งนะครับตอนนี้นะครับ LINE MAN เนี่ยเขามีสูตรการเก็บโค้ดที่มีวิธีทำได้จริงนะครับลดโหดมากตั้งหนึ่งร้อยบาทถ้าสั่งหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเท่ากับได้กินฟรีที่สำคัญนะครับโค้ดตอนนี้เนี่ยเขามีสิบจังหวัดไม่ว่าจะเป็นอยุธยาแพร่นครนายกชัยภูมิสระแก้วอำนาจเจริญกำแพงเพชรเพชรบูรณ์สุรินทร์กาฬสินธุ์ใครที่อยู่จังหวัดไหนนะครับก็ลองไปกดกันดู
ครับ
อย่าลืมบอกต่อนะครับ เอฟ ซี ไว้เจอกันนะครับเอางี้เราหยอกพี่โหน่งเล่น
หยอกอยู่แล้ว
วันนี้เรามานะเหมาเลยเหมาร้านพี่โหน่งแต่เขาแกไม่เคยเก็บตังค์เราจริงนะ
ค่าตัวเขาก็ไม่เอา
เขาเห็นสามรอบแล้วเขาเห็นเราเป็นลูกเป็นหลานเลยเหมาเลย พี่โหน่งครับลูกพี่หยอกเล่นอยากเหมาซาลาเปาพูดจริงพูดจริง
เหมาเหมา
เหมาแจกลูกค้าเนี่ยนะไอ้แจ็คเคยเหมาแล้ว
เหมา แต่เหมาไม่เยอะไอ้แจ็คอะ
ไอ้แจ็คมันเหมาไม่เยอะหรอก
เหมากี่กี่ลูก
โอ้ยสามสิบกว่าลูก
อุ้ยผมกะสิบลูกเอง
วันนี้โกบอยกับ
ขอเหมานะครับ
นิกกี้จะเหมา
แล้ววันนี้การเหมาของเราไม่ใช่เหมาธรรมดานะเหมาให้ลูกค้าพี่โหน่ง
คือจ่ายตังค์ให้ลูกค้าทาน
จ่ายตังค์ดูแลดูแลทุกคนวันนี้ที่มาที่นี่
อ่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวบอกลูกค้าก่อนบอกลูกค้าก่อน
อ่าเหมาเหมา
วันนี้คุณ Nickynachat นะครับพร้อมด้วยโกบอยนะฮะจะเหมาซาลาเปาชูศักดิ์นะครับลูกค้าสามารถมาหยิบได้เลยมาสั่งได้เลย